สวัสดีครับผมวันนี้ผมเปลี่ยนสาย guitar มาใหม่ครับนี่ครับ guitar ผมนะฮะ แต่ว่าดูสิ เห็นปะเนี่ย ลูกบิดมันพัง ไปหนึ่งอันเหมือนเฟืองข้างในมันจะแข็งนะฮะ ก็เลยแบบว่ายังไงล่ะ พอมันแข็งใช่ไหม นึกภาพตามนะมันแข็ง ตัว button มันอ่ะมันก็รับแรงไม่ไหว แล้วมันก็ พังไป เพิ่งเปลี่ยนสายครั้งแรกนะตั้งแต่ซื้อมาตัวนี้ซื้อมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนี่ผมลองใช้ ขาตั้งกล้องดูนะฮะเอามาทำเป็นเหมือนโมโนพอดนะหนีบไว้แล้วกันนะ วันนี้เราจะมาลองเสียงขำๆกันนะครับผม ตัวนี้แก๊กล่างก่อนแล้วกันนะ แอมที่ใช้นี่เป็น PV นะฮะแต่ว่าต่อลำโพงดอก 12 นิ้วนะฮะไม่ใช่เมซ่าไม่ใช่แอมใหญ่นะแอมถูกๆเลยเห็นป่ะตรงปิกาจูตั้งอยู่แหละ ตัวนั้นแหละ อ้าว มีไม้อันนี้แล้วมันน่าจะถ่ายวิดีโอสนุกกว่าเดิมนะ แก๊กล่างก็ใสๆดีนะครับแก๊กผสมก็จะเป็นเสียง out of phase นะฮะเสียงแบบว่า เสียงหลบเข้าไป โอ้โหหนีบไว้นี่มันลำบากเหลือเกิน <laughs> อย่างนี้แล้วกัน แก๊กสามเลยนะครับผม ก็จะเสียงกลางก็จะโดโดหน่อยนะครับผม อีริกแคปตันชอบใช้นะแก๊กเนี้ย ผิดนี่หว่า แก๊กนี้ก็เล่นสนุกครับแก๊ก เป็นเสียง out of phase เหมือนกัน ก็ปองๆดีครับ เป็นไงเสียงดีไหม โอ้ยน้ำมูกไหล ออกมาแก๊กบนสุดนะครับผม เสียงก็จะหนากว่าเพื่อนอ้วนกว่าเพื่อนนะครับมีเนื้อมีหนังกว่าเพื่อน ผมว่า single coil เนี่ยเสียงมันดีกว่า humbucking อีกนะ ความคิดผมนะมันเป็นแบบมันครอบคลุมกว่า เสียงมันก็จะไม่ compress นะครับไม่เหมือน humbucking ที่นึกภาพ output มันแรงๆใช่ไหมพอ output มันแรงมันก็จะกดสัญญาณ แน่นอนแหละมันเล่นเสียงแตกดีแต่เหมือนว่ามัน ยังไงล่ะมันไม่เปิดโป่งอะครับมัน compress สัญญาณไว้ไม่เท่า output แบบ single coil อย่างเงี้ยแล้วเราไปเร่งที่ amp อย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะ เสียงมันจะออกง่ายมาเต็มกว่านะ แค่นี้ครับสวัสดีครับ <laughs> ปิดยังไงเนี่ย